เข้าสู่วันที่ 68 ของการ diet แล้วครับ ตื่นมาก็drip กาแฟกินก่อนเลยครับ ตามด้วย Apple Cider แล้วก็L-Carnitine 2 เม็ดครับ ทั้งหมดคือ combo เพื่อนำไขมันไปใช้ได้ดีขึ้น ก่อนไป cardio ก็หุงข้าวไว้ 250 กรัมครับวันนี้ แล้วเราก็ไป cardio กันครับ รอบแรกก็ปั่นหนืดเป็น 1 ชั่วโมง ช่วงนี้เขาเจ็บยาวๆครับ
ครับ
เน้นปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็ขึ้นห้องมาเช็คโปรตีนกินนี้จะเป็น
เอา วันนี้ครับ
plant based vanilla flavor ตามด้วยข้าวมื้อที่ 1 เลย มื้อแรกก็จัดน้ำสลัดคลีนของ True Butter ไปครับ บอกเลยว่าหมดขวดผมก็คว่ำอย่างนี้เพราะว่ามันอร่อยทุกหยดจริงๆครับ
นี่แหละ
มีน้ำมันมะกอกแล้วก็เทมเป้ พักแป๊บนึงแล้วก็ไปปั่นจักรยานอีก 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ขึ้นมากินมื้อที่ 2 ต่อบอกเลยครับ
บอก
เตรียมตัวแข่งขันใช้เวลากินและซ้อมทั้งวันจริงๆ มื้อนี้ใช้เป็นซอสบ๊วยคลีนของแจ่มจุงอาหารคลีนครับ ตามด้วยวิตามินรอบแรกไปชั่วโมงหนึ่งก็มากิน
พัก
apple cider ต่อครับ L-Carnitine 2 เม็ด L-Arginine 1 เม็ด กาแฟดำ1ช้อนชา แล้วเราก็ไปยิมกันครับ ต้องขออภัยสำหรับวันนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปหาย อันนี้เอาคลิปจากอาทิตย์หน้ามาใช้ครับ เป็นวันเล่นหลังท่าแรกจะเปิดด้วย
ท่าแรกกัน
Machine Row นะครับ มี Reverse Fly Single Arm Machine Row มี Pull Over Machine Pull Over แบบเชือก Reverse Fly Machine และสุดท้ายเป็นท่า Shrug ครับ ทุกท่าจะวอร์มหมดเลยและเล่นอยู่ที่
เลยนะครับ
12 ที4เซตจบแล้วก็
จบ
cardio ครับโดยการปั่นอีก 1 ชั่วโมง กลับมาก็กินมื้อที่ 3 ต่อเลยครับมื้อนี้จะราดเป็นซอสบาร์บีคิวคลีน
มือครับ
มีน้ำพริกคลีนซุปสาหร่ายวากาเมะใส่ผงแล้วก็น้ำมันมะกอก
ซุป ผัก
1 ช้อนโต๊ะแล้วเราก็มาไลฟ์กันรอบดึกครับ
แล้วครับ
ทุกคนสามารถเข้ามาถามคำถามสุขภาพได้นะครับ หรือว่ามาคุยเล่นกันก็ได้กับซุปสาหร่ายวากาเมะครับแล้วก็เทมเป้ปิดท้ายด้วยวิตามินรอบดึกครับ
มื้อที่สี่กิน